สวัสดีครับ สวัสดีมากๆครับกับท่านผู้ฟังใน InfinityPodcast ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการครูหิ่งห้อยกับห้องเรียนสีฟ้านะครับ พบกับผมเป็นประจำนะครับ ครูหิ่งห้อยกับเรื่องราวดีๆนะครับที่จะได้นำมาเล่าผ่านและก็แลกเปลี่ยนท่านผู้ฟังผ่านในช่องทางของ InfinityPodcast นะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆเช่นเคยครับ เป็นบทเรียนที่ 22 นะครับผมให้ชื่อบทเรียนนี้ว่าช่วยงานที่บ้านนะครับ ซึ่งบทเรียนนี้เป็นเรื่องราวที่สืบต่อนะครับจาก2บทเรียนที่ผ่านมานะครับที่เป็นการเล่าเรื่องถึงเด็กป .1 2 3 รวมถึงป .4 5 6 นะครับเพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของเด็ก มัธยมบ้างนะครับซึ่งเด็กมัธยมเป็นนักเรียนที่ผมเป็นครูประจำชั้นด้วยรวมถึงเป็นครูผู้สอนนะครับในระดับชั้นม .1 2 3 ด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่มีความประทับใจกับการได้พูดคุยกับเด็กๆในตอนเวลาว่างๆนะครับหลังจากว่างเว้นจากการกิจกรรมการเรียนการสอนเสร็จนะครับก็จะมีเวลาพูดคุยในช่วงตอนพักกลางวันหรือแม้แต่ในช่วงตอนเย็นนะครับก่อนที่จะทำกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็จะมีช่วงเวลาว่างๆนะครับได้พูดคุยกับเด็กๆแล้วก็เด็กๆก็จะมานั่งพูดคุยกันเพื่อที่จะพูด เรื่องราวทั่วๆไปนะฮะเป็นการผ่อนคลายแล้วก็เป็นการพูดเรื่องต่างๆนะครับที่ฟังแล้วมันดูสนุกสนานกันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะก็พยายามจะสอบถามแล้วก็พูดคุยเด็กๆไปในหลายๆเรื่องนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลรวมถึงจะได้รู้ว่า แต่ละกิจกรรมแต่ละวันของเขานะครับที่เขามาเรียนหนังสือก็ตามรวมถึงที่เขาอยู่ที่บ้านก็ตามเขามีกิจกรรมหรือว่ามีการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับที่มีลักษณะแตกต่างจากเราหรือเปล่าประมาณนี้นะผมก็มีความสงสัยเด็กๆเหมือนกันนะครับก็บทเรียนที่ผ่านมาผมพูดคุยถึงเรื่องของเด็กๆชั้นป .1 2 3 ในเรื่องของการปราบจักจั่นก็ตามนะวีรกรรมของเขารวมถึงเด็กป .4 5 6 นะครับที่เขาพากันไป ตกปลานะครับไปเล่นน้ำตามแม่น้ำข้างๆโรงเรียนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับก็เลยนำมาเล่าผ่านนะครับส่วนกิจกรรมของเด็กชั้นมัธยมซึ่งเขาเป็นวัยรุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะไปลง ผจญภัยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเด็กมัธยมเนี่ยเขาก็จะมีวิถีชีวิตนะครับที่แตกต่างออกไปเขาจะมีเพื่อนนะครับเขาจะทำกิจกรรมกับเพื่อนของเขาบ้างนะครับรวมถึงการรวมกลุ่มกันบ้างแต่ที่สำคัญก็คือเขาจะชอบในเรื่องของการท่องโลกออนไลน์ประมาณนี้ส่วนวันหยุดต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าผมอยู่โรงเรียนก็จะเห็นเขามาที่โรงเรียนนะครับมาเล่นกีฬานะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเด็กมัธยมนะฮะแต่จะมีเรื่องราวที่แตกต่างออกไปก็คือผมได้สอบถามเด็กๆนะครับมัธยมไปในตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือผม สอบถามเด็กประมาณม.3 นะฮะเพราะวันนั้นเป็นช่วงกำลังจะหยุดเรียนพอดีผมก็เลยสอบถามไปว่าวันหยุดนะครับหรือช่วงปิดเทอมเนี่ยพวกเธอทำอะไรกันบ้างประมาณนี้นะผมก็อยากจะรู้ว่าช่วงปิดเทอมเขาไปไหนกันบ้างไปทำอะไรอะไรประมาณนี้ก็เลยถามคำถามประมาณนี้ไปเขาบอกว่าก็อยู่บ้านค่ะครูอยู่บ้านครับครูแล้วอยู่บ้านพวกหนูทำอะไรกันเขาบอกว่าอยู่บ้านเขาบอกว่าช่วยงานที่บ้านนะครับในความหมายของการช่วยงานที่บ้านของผมเนี่ยหมายถึงคือยกตัวอย่างจากตัวเองนะฮะคือผมเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงการช่วยงานที่บ้านก็คือการทำงานบ้านนะครับตอนเด็กๆผมก็จะมีกวาดบ้านนะครับถูบ้านนะฮะล้างถ้วยล้างจานประมาณนี้แหละฮะ ซักผ้าด้วยตัวเองบ้างอันนี้คืองานที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นงานที่ต้องทำอยู่แล้วก็คือเป็นงานช่วยงานที่บ้านก็คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านประมาณนี้เป็นเบสิกพื้นๆนะฮะที่ทำกันทั่วไปนะครับนี่คือแล้วก็ตามตำราเรียนที่เราเห็นกันอยู่ก็เช่นเดียวกันถ้าพูดถึงการช่วยงานที่บ้านก็จะเป็นเรื่องราวเหล่านี้นะฮะคือการทำความสะอาดบ้าน นะครับช่วยพ่อแม่ ทำนู่นทำนี่นะครับไม่มากมายเท่าไหร่นี่คือ ตามความหมายของเราก็คือช่วยงานที่บ้านแต่เด็กๆที่โรงเรียนของผมเนี่ยถ้าพูดถึงการช่วยงานที่บ้านเขาไม่ได้มีแค่นี้นะฮะผมก็เลยสอบถามเขาไปว่านอกเหนือจากที่ครูอธิบายไปก็คือการ กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดต่างๆเนี่ยพวกหนูมีอะไรที่แตกต่างจากนี้ไปอีกนะครับเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เขาทำอยู่แล้วนะครับพอเด็กมัธยมเนี่ยเขาจะทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนี้อยู่แล้วคือเขารับผิดชอบอยู่แล้วสิ่งที่แยกเติมออกมาก็คือ1เขาต้องเลี้ยงน้องครับนะฮะเลี้ยงน้องของเขาเพราะบางคนก็จะมีน้องกันหลายคนเขาต้องดูแลน้องนะครับถ้าหากว่าไม่เลี้ยงน้องก็จะพาน้องไปด้วยผมก็เอ้าถามแล้วเธอพาน้องเธอไปไหนนะครับเขาบอกว่าต้องไปไล่ครูนะครับไปไล่นี่คือไปทำไร่นะครับเด็กมัธยมเนี่ยนะฮะม.1 2 3เขาต้องถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยเขาจะต้องไปไล่กับผู้ปกครองไปไล่นี่คือครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะทำการอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมนะครับพืชผลที่ใช้ในการเพาะปลูกก็คือข้าวโพดนะฮะเขาจะปลูกข้าวโพดกันนะครับเขาบอกว่าผมก็เลยถามเอ้าถ้าไปไล่กันเลยเหรอนะฮะแล้วน้องเธอที่อยู่ป.4 5 6เนี่ยไปเขาก็ไปไล่ด้วยครูแต่ถ้าหากว่าผู้ปกครองบอกว่าให้ไปช่วยกันทำไร่นะครับก็ต้องไปช่วยทำไปทำอะไรบ้างเขาบอกว่าไปขุดดินนะครับขุดดินแล้วก็ลงเมล็ดนะครับถ้าหากว่าถึงฤดูการ เก็บเกี่ยวใส่ปุ๋ยเขาก็ต้องทำตามที่ผู้ปกครองเขาใส่นะครับเขายังมาโชว์มือให้ดูเขาบอกมือเขานี่จะถ้าหากว่าใครที่หยอดหลุมข้าวโพดในมือจะแดงๆนะครับเพราะเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเนี่ย เวลาหยอดหลุมเนี่ยมันจะติดมือนะครับมือยังแดงๆอยู่นะฮะเขาบอกว่าเพิ่งไปใส่นะฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมาตอนที่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอ๋อผมก็บอกโอ้ พวกเธอนี่ค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับเพราะว่านอกเหนือจากการทำงานบ้านแล้วยังคงช่วยผู้ปกครองในการทำงานหนักซึ่งเป็นงานที่ผู้ใหญ่เลยนะฮะเขาต้องทำกันเขาบอกว่าทำอย่างนี้เป็นประจำครูถ้าหากว่าขึ้นป.4 5 6 ไปแล้วนะครับโตแล้วเขาบอกประมาณนี้นะฮะโตแล้วก็ต้องช่วยพ่อแม่นะครับไปไล่นะฮะผมก็เลยถามว่าเวลาไปไล่หนูนอกเหนือจากการทำเพาะปลูกอะไรเหล่านี้ต้องทำอะไรอีกบ้างนะครับก็ทำตามที่พ่อกับแม่บอกนะฮะพ่อกับแม่ใส่ปุ๋ยเราก็ต้องใส่ปุ๋ยกวาดถางหญ้าอะไรต่างๆก็ต้องทำนะครับรวมถึง ถ้าหากว่าถึงฤดูการเก็บเกี่ยวใช่ไหมฮะก็ต้องหักข้าวโพดนะฮะเก็บใส่กระสอบนะฮะขนลงมาแบกลงมาประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วผมถามว่าไร่ของเธอนี่ไกลไหมเขาบอกว่าโอ้ไม่ไกลครูแต่เดินไปประมาณนี่แหละ 2-3 ภูเขาเองฮะ <laughs> ผมก็เลยงง 2-3 ภูเขานะครับเขาพูดเป็นศัพท์เพื่อให้เราเข้าใจนะฮะ 2-3 ภูเขานี่ไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆนะผมก็เลยว่าไหนเธอลอง ชี้ให้ครูดูซิว่าประมาณไหนเขาบอกว่าเลยภูเขาลูกนู้นไปโอ้โหสังเกตจากสายตาผมนี่คือประมาณเกือบ10 กิโลนะฮะคือเขาใช้ระยะทางในการเดินบ้างบางคนก็ใช้มอเตอร์ไซค์บ้างนะครับในการเพื่อที่จะไปทำไร่ของตัวเองไปทำไร่เก็บผลผลิตนะครับเหล่านี้และคำถามผมก็เลยถามไปว่าหลังจากการที่เธอทำไร่เสร็จเนี่ยนะครับในช่วงตอนเดือนที่เขามีหมอกควันนะครับเกี่ยวกับการหักต้นข้าวโพดอะไรพวกนี้เนี่ยพวกเธอกำจัดยังไง หรือว่าพวกเธอเผาหรือเปล่าเขาตอบเป็นเสียงเดียวเลยว่าไม่เผาครูนะครับพวกเราจะไม่เผานะครับเพราะว่าทำข้อตกลงกับหมู่บ้านเอาไว้แล้วพ่อหลวงหรือว่าผู้นำชุมชนต่างๆเขาขอความร่วมมือไว้แล้วว่าห้ามเผาพวกเราก็ไม่เผาครูนะครับผมก็เลยถามเอาแล้วทุกครั้งที่เราเห็นกลุ่มควันไฟนี่ล่ะนะครับใครเป็นคนเผาเขาก็บอกว่าคนที่เผาเขาไม่รู้แต่คนที่รู้น่ะเขาเป็นคนดับ ผมฟังอย่างนี้แล้วก็น่าสนใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องพากันไปดับไฟซึ่งเกิดจากใครก็ไม่รู้ที่ไปจุดนะครับบางครั้งก็อาจจะเกิดจากธรรมชาติเกิดขึ้นบ้างแต่มันขอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมากแต่ถ้าหากว่ามีคนไปแอบจุดเนี่ยเขาจะต้องพากันไปดับบางวันก็ต้องไปตอนกลางคืนนะครับไปกับผู้นำชุมชนไปกับ ชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านประมาณนี้ต้องพากันไปดับไฟนะครับถึงจะไม่ใช่ไล่ตัวเองก็ตามประมาณนี้นะเขาต้องไปพากันดับเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียประมาณนี้ผมฟังแล้วก็โอ้ที่จริงนอกเหนือจากที่เราเคยสงสัยว่าบางครั้งบางทีอาชีพเกษตรกรรมที่เขาอาจจะทำไปแล้วก็อาจจะมีการจุดเผาแล้วอาจจะลามไปจนถึงการเป็นไฟป่าอะไรพวกนี้ที่จริงเนี่ยบางจุดเขาไม่ได้ทำนะฮะ คือเขาบอกว่านอกจากที่ว่าเขาไม่ได้ทำแล้วเขายังเป็นคนต้องไปคอยดับไฟด้วยนะครับซึ่งบุคคลที่ทำเนี่ยเขาก็ตามหาเช่นเดียวกันว่าใครเป็นคนทำเพราะว่ามีการสร้างข้อตกลงในหมู่บ้านหมดแล้วนะครับผมก็เลยถามว่าแล้วหนูเคยไปดับไฟไหมลูกเขาบอกว่าเคยไปนะครับโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเขาบอกว่าจะไปตามผู้ปกครองไปก็ใช้วิธีการใช้ไม้ยาวๆนะฮะแล้วก็ใช้การตบไฟนะครับต้องห่อข้าวห่ออะไรไปด้วยนะเขา อธิบายให้ผมประมาณนี้นะครับก็บอกว่าพวกเธอนี่นอกเหนือจากที่ จะมาเรียนหนังสือยังคงมีกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะท้าทายมากผมก็เลยเล่าของผมไปว่าตอนครูเป็นเด็กไม่มีกิจกรรมแบบพวกเธอนะครับเพราะว่าที่บ้านของครูก็ นอกเหนือจากจะทำงานบ้านที่อย่างที่ครูเล่าให้ฟังก็คือไม่ค่อยได้จะไปทำงานแบบที่พวกเธอทำนะครับก็ชื่นชมนะฮะในสิ่งที่เขามีความรับผิดชอบนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าแต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่ความแตกต่างตามวิถีชีวิตนี่มันแตกต่างกันมากนะครับอันนี้คือสิ่งที่ พูดคุยกับเด็กๆไปนะครับก็ฟังแล้วก็ดูน่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมเด็กๆนะครับว่าเวลาว่างไม่ค่อยเหมือนกับเรามากเท่าไหร่หรือแม้แต่อาจจะไม่เหมือนเด็กๆทั่วไปนะครับที่เราอาจจะมองว่าเสาร์อาทิตย์นะฮะได้หยุดทำการบ้านได้หยุดอยู่ที่บ้านนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับไปเล่นกับเพื่อนเล่นเกมนะครับแต่เด็ก ข้างบนดอยนะครับในพื้นที่ที่ชายขอบต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องราวในชีวิตของเขาที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองถึงกลับไปที่บ้านปุ๊บตอนเย็น นะครับเอาการบ้านขึ้นมาทำนะฮะบรรยากาศพ่อแม่เป็น หนึ่งในการเป็นครูผู้สอนเนี่ยข้างบนดอยหรือชายขอบเนี่ยคงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับเพราะว่านอกเหนือจากที่พ่อแม่ของเขาจะไม่มีเวลาในการที่จะมาสอนแล้วบางคนก็ผู้ปกครองไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาไทยได้ด้วยและที่สำคัญก็คือบางท่านก็อ่านหนังสือไม่ออกด้วยนะครับลูกหลานของเขาที่มาเรียนหนังสือคือเป้าหมายหลักนะครับที่ในการสื่อสารที่เป็นภาษาไทยที่เราใช้พูดกันนะครับคือการดำเนินชีวิตหรือดำเนินกิจกรรมของเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการดำเนินชีวิตเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าพวกเด็กๆเหล่านั้นไม่ไปช่วยผู้ปกครองนะครับถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ถ้าหากว่าเขาไปช่วยก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองเพื่อที่จะให้งานนั้นได้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ได้นำมาเล่าผ่านแล้วก็แลกเปลี่ยนท่านผู้ฟังผ่านในช่องทางนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวในบทเรียนที่22นะฮะผมให้ชื่อบทเรียนนี้ว่าช่วยงานที่บ้านนะครับซึ่งเป็นการช่วยงานที่มองแล้วค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับก็ยังคงให้กำลังใจเด็กๆเหมือนเดิมนะครับก็พูดคุยเด็กๆอยู่นะฮะตอนนี้ก็พยายามพบปะกับเด็กๆผ่านในช่องทางของออนไลน์เป็นหลักนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็จะพยายามที่จะนำมาเล่าผ่านท่านผู้ฟังผ่านในช่องทางนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็คอยติดชมนะครับตามชมกันมาเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับหวังว่าคงจะติดตามนะครับเรื่องราวของครูหิ่งห้อยกับห้องเรียนสีฟ้าต่อๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบทเรียนนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีมากครับขอบคุณครับ